คนที่อยู่ข้างกายหรือแม้แต่คนที่อยู่ใกล้ตัวที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีบางครั้งบางคราวก็ต่างไม่รู้ตัวของกันและกันว่าคนคนนั้นจะมีอะไรแอบแฝงอยู่บ้างหรือไม่หรือแม้แต่คนคนนั้นเองก็ตามอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองก็มีพรานป่าล่าสัตว์มือฉมังสองคนที่อยู่คนละหมู่บ้านแม้จะอยู่คนละหมู่บ้านแต่ก็เป็นเพื่อนสนิทที่ไปมาหาสู่เที่ยวเตร่กันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆจนต่างก็มีครอบมีครัวแยกย้ายกันไปทำมาหากินจนลูกเต้าเริ่มโตเป็นหนุ่มสาวจึงได้ย้ายกันกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดอย่างกับพรานฤทธิ์ที่ย้ายไปอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยายที่สุรินทร์ก่อนที่จะย้ายกลับมาได้ไม่ถึงปีเพราะว่าเมียแกได้ตายไปลูกเต้าก็ไม่ได้มีด้วยกันแม้แต่คนเดียวก็เลยคิดอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองช่วงที่อยู่บ้านพ่อตาแม่ยายก็ทำไร่ทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปว่างๆก็เข้าป่าล่าสัตว์บ้างเป็นครั้งคราวเหมือนสมัยที่อยู่บ้านเกิดของตนเองพอกลับมาอยู่บ้านเกิดก็ยังเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนเช่นเดิมเพราะว่าเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแถบบริเวณนั้นซึ่งหมู่บ้านนั้นก็อยู่บนเขาบนดอยอยู่แล้วด้วยขณะที่พรานอีกคนที่แกมีครอบครัวและยังอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเดิมของตนเอง ลูกชายหญิงต่างก็เข้าไปทำงานทำการในตัวเมืองกันหมดเหลือกันแค่สองตายายกับหลานชายเล็กๆอีกหนึ่งคนที่ลูกชายได้เอามาให้เลี้ยงให้เป็นเพื่อนแก้เหงาการกินการอยู่ก็ไม่ได้ลำบากเหมือนกับแต่ก่อนเพราะว่าลูกๆแกส่งเงินมาให้ใช้แม้ว่าเดือนหนึ่งจะมีรถเข้าไปขายของเสียทีหนึ่งก็ตามแต่แกก็ยังเข้าป่าไปล่าสัตว์หากินอยู่เหมือนเดิมก็เลยมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่สิ่งของที่จำเป็นต้องซื้อหาเท่านั้นช่วงแรกๆที่พรานฤทธิ์กลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองพรานใบแกก็ไปเจอเข้าโดยบังเอิญในป่าช่วงที่เข้าไปล่าสัตว์โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้เจอกันนานจนลืมอีกฝ่ายไปแล้วตั้งแต่นั้นทั้งคู่ก็นัดหมายกันเข้าไปนั่งห้างยิงสัตว์ป่าอยู่บ่อยๆเพราะว่าทั้งคู่นั้นมีเรื่องมีราวมากมายที่จะพูดคุยกันอย่างไม่รู้จบช่วงที่หายไปไม่ได้เจอกันนานมากหรือแม้แต่ช่วงสมัยหนุ่มๆที่เที่ยวเตร่มาด้วยกันว่าใครเป็นมาอย่างไงกันบ้างแต่ก็ไม่ได้คุยล้วงลึกมากไปกว่าเรื่องส่วนตัวของกันและกันมากนักรู้เพียงแค่เรื่องราวการทำมาหากินและการใช้ชีวิตเท่านั้นหลายครั้งช่วงที่พรานใบแกเผลอหลับบนนั่งห้างตอนที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ด้วยกันหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าได้แล้วก็เปลี่ยนกันพักผ่อนพอตื่นมากลับเห็นว่าสัตว์ป่าที่ถูกยิงได้นั้นไม่รู้ว่าถูกสัตว์อะไรเข้ามากัดกินพรานฤทธิ์ก็มาเผลอหลับไปซะก่อนที่แกจะตื่นเหมือนทุกครั้งเหมือนกันก็เลยต้องช่วยกันชำแหละเอาส่วนที่เหลือแบ่งๆกันไปหรือไม่บางครั้งนอกจากสัตว์ป่าที่ยิงได้แล้วก็ยังมีสัตว์ป่าอีกตัวที่ถูกลากมากินใกล้ๆกันทิ้งเอาไว้ไม่ไกลจากต้นไม้ที่ทั้งคู่มัดห่างกันอยู่และสัตว์ป่าที่ยิงได้ก็ไม่ได้มีร่องรอยถูกกัดกินไปด้วยเหมือนบางครั้งซึ่งทั้งคู่เองก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่รู้ด้วยว่าสัตว์อะไรมากิน เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนั้นหลายๆ ครั้งเข้า ก็เลยตัดสินใจว่าจะนั่งเฝ้าดูให้แน่ใจว่าอะไรเป็นอะไรแน่ แต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ เพราะสุดท้ายแล้วพรานใบก็เผลอหลับไปก่อนทุกที จะด้วยอายุอานามที่มากขึ้นด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่ทราบได้ พอตื่นขึ้นมาก็เหมือนเหมือนเดิมอีก แต่เมื่อไม่เห็นว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้น เพราะยังไงเสียก็ยังเหลือเนื้อหนัง ส่วนที่เหลือพอจะแบ่งกันกลับไปกินได้ มันอาจจะเป็นสัตว์แก่ๆที่ล่าเหยื่อลำบากมากแล้ว ก็เลยต้องแอบมากินสัตว์ที่ทั้งคู่นั้นยิงได้ ผ่านไปอีกเป็นเดือน จนมีพรานหมู่บ้านเดียวกันกับพรานฤทธิ์เข้าป่าไปล่าสัตว์ และถูกฆ่าตายอยู่กลางป่านั่นเอง สภาพของศพนั้นถูกสัตว์กัดกินเข้าไปด้วย จากร่องรอยของเหยื่อก็พอจะรู้ว่าถูกเสือฆ่าตาย เพราะมีร่องรอยกัดขย่ำเข้าไปที่ลำคอของเหยื่อ ซึ่งสัตว์ป่าที่พรานทั้งคู่ยิง ก็คงจะถูกเสือนั่นเองที่กินเช่นกัน แต่พรานที่ตายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ลงมาจากนั่งห้างให้เสือฆ่าตายได้ หลังจากที่มีคนตาย พรานสองคนก็ไม่ได้เปลี่ยนกันหลับอีกเลย เพราะต้องการที่จะฆ่าเสือที่ว่านั่นให้ได้ จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนฆ่าชาวบ้านตายอีก และต้องการจะรู้ว่าใช่เสือจริงๆหรือไม่ หลังพรานฤทธิ์กับพรานใบนัดหมายกันเข้าไปนั่งห้างอีกครั้ง หลังจากที่ยิงหมูป่าได้ตัวหนึ่งช่วง5 ทุ่มกว่าๆคราวนี้พรานใบไม่ยอมให้ตัวเองเผลอหลับเหมือนที่ผ่านๆมา แม้ว่าบางช่วงอาจจะมีอาการสลึมสลือบ้าง เหมือนคล้ายว่าจะเคยตัว แต่ด้วยความรู้สึกที่แกสัมผัสได้มันแปลกๆ ทั้งที่แกไม่มีอาการง่วงเลยแม้แต่น้อย แต่กลับอยากจะนอนขึ้นมาเสียเฉยๆ ก็เลยเผลอเอนหลังงีบไปเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ก็สะดุ้งรู้สึกตัวขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงดังตบอยู่ใต้ห้าง มองหาพรานฤทธิ์ก็ไม่เห็นพรานฤทธิ์อยู่บนนั่งห้างแล้ว ก็เลยมองลงไปด้านล่าง ก็เห็นพรานฤทธิ์เดินดิ่งตรงไปที่ร่างของหมูป่าที่ยิงเอาไว้ เมื่อไปถึงก็ทำท่าทางก้มๆเงยๆอยู่ตรงหมูป่าตัวนั้น ไม่รู้ว่าพรานฤทธิ์เข้าไปทำอะไร และเกรงว่าหากมีเสือผ่านเข้ามาเห็นพรานฤทธิ์เข้า อาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเหมือนกับพรานที่ถูกฆ่าตายไปนั่น จากระยะหมูป่าที่ถูกยิงตาย ก็ไกลเกินไปที่จะส่งเสียงร้องเรียกพรานฤทธิ์เพราะเกรงว่าหากเสือซุ่มอยู่แถบนั้น มันจะได้ยินเข้า สอดสายสายตามองออกไปจนทั่ว เพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยทั้งตนเองและพรานฤทธิ์ก่อนจะตัดสินใจสะพายปืนปีนลงจากนั่งห้าง อีกอย่างก็อยากจะรู้ว่าพรานฤทธิ์ลงไปทำอะไรกับหมูป่านั้นด้วย เมื่อลงไปถึงพื้นได้ก็ค่อยๆย่องเข้าไป สายตาก็หันซ้ายแลขวาไปทั่ว เพื่อระวังภัยตามสัญชาตญาณไม่ลืมที่จะท่องบนคาถาอาคมของตนเองเพื่อป้องกันภัยไปด้วยเพราะได้ยินมาว่าเสือที่กินคนเข้าไปแล้ว มันอาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปได้นั่นเอง จนกระสุนปืนธรรมดาอาจจะไม่สามารถฆ่ามันตายได้ ไล่อาคมเสร็จก็เป่าพรวดพรวดลงไปที่กระบอกปืนรวมทั้งเอามือลูบที่หัวของตนเองไปด้วยหลายครั้งหลายหนด้วยกันเพื่อความมั่นใจเพราะวิชาอาคมที่แกมีก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้มากนักพอย่องเข้าไปใกล้ๆพรานฤทธิ์ก็ส่งเสียงร้องเรียกเบาๆแต่เหมือนว่าพรานฤทธิ์จะทำท่าตกใจหันขวับกลับมาไม่ใช่แค่หันมามองเท่านั้นแต่กลับแยกเขี้ยวที่ยาวงงขาวขวับพร้อมกับขู่คำรามเสียงที่พรานฤทธิ์ขู่คำรามออกมานั่นมันเสียงเสือชัดๆคนธรรมดาก็คงจะไม่มีใครที่มีเขี้ยวยาวงงแบบนั้นพรานใบเห็นแบบนั้นก็ตกใจถอยหลังกรูดออกมาแต่พรานฤทธิ์กลับเดินตามย่องเข้าหาปากก็ยังแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆของหมูป่ายิ่งดูยิ่งน่าสยดสยองจนขนลุกตั้งแต่เป็นพรานมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนพรานใบตัดสินใจสับไกปืนยิงทันทีไม่รอให้ตัวเองเสียท่าซะก่อนกระสุนลั่นโป้งออกไปร่างของพรานฤทธิ์ก็กระเด็นหงายหลังพึงแต่กลับพลิกตัวขึ้นมาเพียงแค่พรวดเดียวยืนจังก้าจ้องตาเขม็งแต่ว่าร่างที่พลิกกลับตัวขึ้นมานั่นมันไม่ใช่พรานฤทธิ์คนเดิมแต่มันเป็นเสือลายพาดกรตัวเกือบเท่าเท่าวัวกระสุนปืนที่พรานใบยิงเข้าไปที่ลำคอเลือดสดๆยังทะลักออกมาไม่หยุดพรานใบเผลอปากออกมาทันทีว่าเสือสมิงแค่นั้นมันก็กระโจนเข้าใส่ทันทีเช่นเดียวกันแต่ว่ากระสุนปืนจากมือของพรานใบก็ระเบิดออกไปอีกนัดตามสัญชาตญาณสวนกับร่างเสือสมิงที่พุ่งเข้ามาหากระสุนเจาะเข้ากลางหน้าผากอย่างพอดิบพอดีไม่ทันถึงตัวพรานใบก็หล่นลงไปกองที่พื้นซะก่อนเลือดสดๆไหลทะลักออกมาทั้งจากลำคอและที่กลางหน้าผากที่ถูกยิงเข้าไปร่างของมันนอนตาเหลือกตาลานอ้าปากผงาบผงาบคล้ายกับว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกสุดท้ายก็แน่นิ่งตายสนิทพรานใบแกรออยู่ครู่ใหญ่ๆเพื่อจะดูว่าเสือสมิงนั่นมันจะกลับมาเป็นร่างของพรานฤทธิ์ตามเดิมหรือไม่แต่จนแล้วจนรอดผ่านไปเป็นชั่วโมงก็ยังเป็นร่างของเสือสมิงอยู่เช่นเดิมแบบนั้นแกจึงได้ตัดสินใจเดินย้อนกลับมาที่นั่งห้างนั่งคิดไปเรื่อยเปื่อยด้วยอาการสับสนวุ่นวายใจหากว่ารุ่งเช้าพรานฤทธิ์กลับคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้งตนเองก็คงจะไม่พ้นกลายเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนแม้ความรู้สึกลึกๆก็ยังเสียใจที่พรานฤทธิ์กลายมาเป็นแบบนั้นเข้าจนฟ้าสว่างก็มองไปที่ร่างของเสือสมิงนั่นอีกครั้งก็ยังเห็นว่ามันยังเป็นเสือสมิงอยู่เช่นเดิมไม่ได้กลับคืนร่างมาเป็นพรานฤทธิ์แต่อย่างใดจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะเข้าไปดูให้แน่ใจอีกครั้งก็ยังเห็นว่าดวงตาของเสือสมิงนั่นยังจ้องมองเบิกโพลงอยู่แบบนั้นแต่ว่าดวงตาไม่ได้แข็งกร้าวดุร้ายเหมือนเมื่อคืนนี้แต่เหมือนจะจ้องมองด้วยความห่วงใยและให้อภัยเสียมากกว่าเข้าใจว่าคงจะไม่ได้เคียดแค้นอะไร ที่มาถูกพรานใบซึ่งเป็นเพื่อนรักฆ่าตาย พรานใบแกมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ถ้าพรานฤทธิ์ต้องการจะฆ่าตนก็สามารถที่จะฆ่าได้ตั้งนานแล้ว แต่ไม่เคยคิดจะทำอะไรกับตนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก่อนที่จะต้องจากลากันไปชั่วชีวิต สิ่งเดียวที่แกจะทำให้เพื่อนรักของแกได้เป็นครั้งสุดท้าย ก็คือจัดการเผาร่างเสือสมิงของพรานฤทธิ์เสีย จะได้ไม่ต้องมาเน่าเหม็น เป็นซากสัตว์อุจจาตาให้ใครมาได้เห็นอีก คิดในใจว่าอีกไม่กี่ปีตนก็คงจะต้องตายร่างกายผุพังตามไปเช่นกัน หลังจากที่จัดการร่างเสือสมิงของพรานฤทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พรานใบก็หันหลังเดินจากที่บริเวณนั้นไปทันที ไม่หันกลับมามองอีกเลย ทิ้งเศษเถ้ากระดูกที่ยังเหลือโครงกระดูกบางส่วนที่พอจะรู้ว่าเป็นเสือ เอาไว้เบื้องหลัง เผื่อว่ามีใครมาพบเข้า จะได้ไม่มีใครเข้าใจว่าตนนั้นฆ่าพรานฤทธิ์ตาย เพราะชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านต่างก็รู้กันดีว่า ตนกับพรานฤทธิ์ชอบเข้าป่ามาล่าสัตว์ด้วยกันเป็นประจำ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา แกไม่เคยรู้ตัวเลยว่าพรานฤทธิ์เป็นเสือสมิง และก็ไม่รู้เลยว่าพรานฤทธิ์รู้ตัวเองหรือไม่ ช่วงเวลาที่ไปมีครอบครัว ย้ายไปอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายที่สุรินทร์ ไม่รู้ว่าพรานฤทธิ์ไปร่ำเรียนวิชาอาคมอะไรมาหรือไม่ และการหายตัวไปของพรานฤทธิ์ในครั้งนี้ ชาวบ้านก็คงจะเข้าใจกันว่าถูกเสือที่โดนเผานั่นฆ่าตาย เพราะหลังๆเมื่อมีคนถามมากๆเข้า พรานใบแกก็มักจะบอกแบบนั้น ทั้งที่ไม่มีใครเคยรู้ความจริงเลยโดยซ้ำ